พิธีเปิดชมรมดนตรีลีลาศจังหวัดนครนายก ที่อาคารโดมอเนกประสงค์ วัดบุญนาครักขิตาราม อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก นายธีรภัทร อดิเทพสถิต ประธานชมรมเพลงดนตรีลีลาศจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยมีพลตรีสมศักดิ์ รักศิลป์ ในนามตัวแทนผู้ก่อตั้งชมรมได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ โดยมีสมาชิกเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ ด้วยชมรมเพลงดนตรีลีลาศจังหวัดนครนายก ได้ก่อตั้งขึ้นโดยดร.ปณิชกา จิรพรชัย โดยมีคุณถนอมจิต ละออปักศิลป์เป็นผู้ให้คำปรึกษาเรื่องการจัดตั้งชมรม จากนั้นดร.ปณิชกา จิรพรชัย ได้เชิญชวนเหล่านักร้องเพลงของสุนทราภรณ์ นักดนตรีและครูลีลาศจังหวัดนครนายก มาเข้าร่วมชมรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสุขภาวะให้กับผู้สูงวัย เนื่องจากบุคคลก้าวเข้าสู่ภาวะสูงวัย ร่างกายย่อมมีการเปลี่ยนแปลงและเสื่อมลงตามธรรมชาติ และเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิต ซึ่งโดยมากเป็นโรคเรื้อรังที่เกิดจากความเสื่อมของอวัยวะต่างๆของร่างกาย ส่งผลต่อสุขภาพ อารมณ์และจิตใจตามไปด้วย ด้านการร้องเพลง ช่วยฝึกการหายใจ ทำให้ระบบทางเดินหายใจแข็งแรง ปอดแข็งแรง หัวใจแข็งแรง เป็นต้น สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน